แต่ละวันนะครับแล้วแน่นอนนะฮะเหตุการณ์ต่างๆก็จะมีคนบาดเจ็บและมีคำถามว่าคนเจ็บสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิ์หรือว่าขอรับสิทธิ์การคุ้มครองได้อย่างไรบ้างวันนี้ผมมีข้อมูลนี้น่าสนใจมากมาฝากคุณผู้ชมครับและวันนี้ผมได้รับเกียรติพูดคุยกันกับคุณสิริพักษ์สุวรรณทัตครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายสำนักนายทะเบียนคุ้มครองผู้ประกันภัยจากรถนะครับผู้ประสบภัยจากรถสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ข่าวเช้าหัวเขียวของเราขอถามก่อนว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของกองทุนทดแทนผู้ที่ประสบภัยอยู่แล้วกองทุนนี้มีหน้าที่อย่างไรบ้างครับท่านครับ
ค่ะก็ขออนุญาตเรียนที่มานะคะ
ครับ
ด้วยพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะกำหนดว่าเจ้าของรถหรือว่าผู้ครอบครองรถทุกคันเนี่ยต้องจัดให้มีการทำประกันภัยพ.ร.บ.นะคะเพื่อดูแลความสูญเสียหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังมีบางกรณีนะคะที่ผู้ประสบภัยเนี่ยอาจจะไม่สามารถเรียกร้องเรื่องของค่าเสียหายเบื้องต้นจากที่ใดได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายนี้ก็เลยกำหนดว่า ให้มีการจัดตั้งกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยขึ้นนะคะเพื่อเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยจากรถนะคะซึ่ง
ครับ อืม
การดูแลในเรื่องของ ค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะก็จะผู้ประสบภัยจะได้รับเรื่องของการดูแลทันทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดค่ะมีการยื่นเอกสาร ครบถ้วนนะคะภายใน7วันก็จะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นซึ่งก็จะแบ่งเป็น 2กรณีค่ะก็คือกรณีแรกเนี่ยเป็นกรณีบาดเจ็บ
ครับ อ๋อ
หากต้องมีการรักษาตัวนะคะก็จะได้รับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลตามจ่ายจริงอยู่ที่ไม่เกิน 30,000 บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนี่ยหากเป็นเรื่องของการเสียชีวิตหรือว่าสูญเสียอวัยวะนะคะก็จะได้รับการดูแลอีก 35,000 บาท แต่อย่างไรก็ตามค่ะหากว่าเขามีการบาดเจ็บรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยและภายหลังเสียชีวิตนะคะก็จะรับการดูแลรวมกันอยู่ที่วงเงินรายละ 65,000 บาทแต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณทัศนัยถ้าหาก
อืม
กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยเนี่ยมีการเข้าไปดูแลการจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นไปแล้วนะคะ
ครับ
ทางกองทุนเนี่ยก็ยังมีคงมีหน้าที่ที่จะต้อง ไปติดตามเรียกเงิน ค่าเสียหายเบื้องต้นจากผู้ที่กระทำผิดไม่ว่าอาจจะเป็นผู้ที่ไม่จัดทำพ.ร.บ.นะคะหรือว่าอาจจะเป็นบริษัทประกันภัยที่บางครั้งเขาอาจจะจ่ายส่วนนี้ไม่ครบถ้วนพร้อมกับเงินเพิ่มอีก
ครับครับ
20% ค่ะ
อ๋อทีนี้คุณสิริพัฒน์เขาฟังแบบนี้แล้วเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดมีคุณผู้ชมเขาไปประสบเหตุและเขาต้องการที่จะยื่นสิทธิ์ในการขอรับการชดเชยจากกองทุนทดแทนตรงนี้วิธีการต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 ขออนุญาตเรียนก่อนนะคะว่าในเรื่องของกรณีที่เราต้องจ่ายเรื่องของค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นกรณีนะคะอย่างแรกนี่คือเขาอาจจะประสบเหตุจากรถที่ไม่มีพ.ร.บ.นะคะแล้วก็เจ้าของรถเนี่ยไม่จ่ายหรือบางครั้งเขาจ่ายไม่ครบหรือบางครั้งเนี่ยรถคันนั้นเนี่ยเขาไม่อยู่ในครอบครองของเจ้าของรถอาจจะ
ครับ อืม ครับ
ถูกลักทรัพย์ไปนะคะ และมีการแจ้งความไว้แล้วนะคะ หรือเป็นกรณีที่รถนั้นเนี่ยไม่มีผู้แสดงตนเป็นเจ้าของและรถคันนั้นก็ไม่มีพรบด้วยหรือกรณีชนแล้วหนีนะคะอันนี้กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยก็เข้ามาดูแลหรือบางครั้งรถคันนั้นอาจจะมีพรบค่ะ
ครับ
แต่บริษัทอาจจะมีการปฏิเสธการจ่ายหรือว่าจ่ายไม่ครบนะคะอันนี้ก็จะเป็นกรณี
ฮะ
ที่เราจะมีการจ่ายค่าใช้เบื้องต้น
ครับ
ในส่วนว่าจะต้องมารับอะไรอย่างไรบ้างนะคะเราก็กำหนดค่ะจากเมื่อกี้2กรณีที่ฉันเรียนไปกรณีแรกเนี่ยค่ะเป็นกรณีบาดเจ็บนะคะ
อ่า
เรื่องของหลักฐานเนี่ยก็ต้องเตรียมในส่วนของใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาลนะคะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เรื่องของบันทึกประจำวันของพนักงานสอบสวนนะคะถ้าหากเป็นกรณีเสียชีวิตนะคะก็จะเพิ่มเติมในส่วนของ สำเนามรณบัตร ขึ้นไปนะคะว่าต้องมายื่นเพื่อรับค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งข้อกำหนดเราเนี่ยก็กำหนดว่าจะต้องมีการขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นจาก กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยนะคะภายใน180วันนับแต่วันที่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะซึ่งกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยนะคะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย ก็จะเป็นอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานคปภ.นะคะมีทั้งส่วนกลางถนนรัชดาภิเษกนะเขตบางนาท่าพระแล้วก็
ครับ
ยังอยู่ที่สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศอีกด้วยนะคะ
อ๋อเตรียมหลักฐานให้พร้อมแล้วก็สามารถไปยื่นขอใช้สิทธิ์ตามหลักฐานที่บอกไปเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงค่ะวันนี้เราก็เปิดช่องทางเพิ่มนะคะ
ครับ อืม
ในการเข้ามาติดต่อที่เป็น LINE Application นะคะ @OIC Connect นะคะอันนี้ก็สามารถติดต่อรับค่าใช้เบื้องต้นผ่านช่องทางนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ฮะ ครับอีกประเด็นหนึ่งบางทีคนขับรถเองประชาชนคุณผู้ชมเองไม่รู้ว่าประกันภัยพรบเนี่ยจริงๆแล้วมันคุ้มครองยังไงบ้างครับคุณสิริพักษ์ครับ
ค่ะความคุ้มครองของพรบนะคะก็ขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนแรกเนี่ยเป็นเหมือนความคุ้มครองขั้นพื้นฐานเรียกว่าค่าเสียหายเบื้องต้นก็ค่าเสียหายเบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะการจ่ายเช่นเดียวกับที่ฉันเรียนไปเรื่องของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยนะคะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีบาดเจ็บ 30,000 สูญเสียหรือเสียชีวิตอยู่ที่ 35,000 บาทอันนี้เป็นค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะอันนี้ไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดจ่ายได้เลย
ครับ
ส่วนที่สองเขาเรียกว่าค่าสินไหมทดแทนอันนี้ก็เป็นส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาถ้าหากว่ามีกรณีที่มีการพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าผู้ประสบภัยนั้นเกิดเหตุจากรถที่ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ก่อให้เกิดความเสียหายแล้วก็มีผลคดีจากพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลที่เพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกรณีบาดเจ็บ ก็ได้รับการดูแลนะคะรวมจากค่าเสียหายเบื้องต้นเมื่อสักครู่ที่กล่าวไปเนี่ยรวมแล้วอยู่ที่ไม่เกิน
ครับ
80,000 บาทในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนะคะ
อืม ครับ
แต่หากเป็นกรณีสูญเสียอวัยวะหรือว่าทุพพลภาพอย่างถาวรเนี่ยรวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นก็จะเป็นกรณีไปเขาก็จะมีรายละเอียดของกรมธรรม์อยู่ที่วงเงิน
ครับ
200,000 ถึง 500,000 บาทแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ครับ
เป็นส่วนของเรื่องของการเสียชีวิตทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง อันนี้รวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นแล้วสูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาท และหากเป็นกรณีที่รับการรักษาตัวในโรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็ ต้องเป็นผู้ป่วยในด้วยนะคะ ในส่วนนี้ก็ได้รับเรื่องของค่าชดเชยรายวันด้วยวันละ 200 บาท ไม่เกิน
ครับ
20 วันค่ะ
ครับสุดท้ายครับอยากให้คุณสิริพักษ์ฝากช่องทางติดต่อนะฮะคุณผู้ชมที่เป็นผู้ใช้รถต่างๆถ้าเกิดว่าต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลทั้งกองทุนก็ดีทั้งคปภ.ก็ดีมีช่องทางไหนให้ประชาชนสามารถติดตามและติดต่อได้บ้างครับ
ค่ะก็ในมุมของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยปัจจุบันเรามี Facebook นะคะ
ครับ
กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยแล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานคปภ. oic.or.th เพื่อให้ติดตามส่วนนี้นะคะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมค่ะจากตัวเลขวันนี้นะคะที่กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยเราต้องดูแล
ครับ
ประชาชนเนี่ยเราพบว่า มีผู้ที่เกิดเหตุจากรถที่ไม่ทำพ.ร.บ.เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เราก็เลยอยากจะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับประชาชนที่ใช้รถจักรยานยนต์นะคะ
อืม ได้เลยครับ
วันนี้เรามีการมอบพ.ร.บ.รถจักรยานยนต์ให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ 10,000 ฉบับโดยท่านสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์พรบรุกทั่วไทย .com ได้จนถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ด้วยความห่วงใยเราอยากให้ท่านตรวจสอบในเรื่องของการว่าพ.ร.บ.ของท่านเนี่ยยังมีผลบังคับอยู่หรือไม่ก่อนออกเดินทางนะคะเพราะว่านอกจากความสูญเสียความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วที่มหาศาลแล้วเนี่ยยังมีโทษปรับตามกฎหมายอยู่ที่ไม่เกิน 10,000 บาทถ้าหากท่านเป็นเจ้าของรถหรือถ้าท่านเป็นเจ้าของรถและนำรถไปใช้เนี่ยรวมแล้ว2กระทงความผิดอยู่ที่
ครับ
20,000 บาทด้วยนะคะก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับ ได้ครับยินดีครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณสิริพักษ์สุวรรณทัตครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายสำนักนายทะเบียนคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสำนักงานคณะกรรมการ และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ที่มาร่วมพูดคุยกันวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เอามาฝากคุณผู้ชมเพราะบางท่านขับรถอย่างเดียวไม่รู้เลยว่าเฮ้ยพ.ร.บ.ต้องมีแล้วเมื่อประสบเหตุเฮ้ยมันมีกองทุนอันนี้คอยช่วยเหลือเราอยู่ในเบื้องต้น
ค่ะ อา เป็นสิทธิประโยชน์ผลประโยชน์ของเราทั้งนั้นเลยนะคะข้อมูลดีมากเลยนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ ครับ
คุณผู้ชมครบถ้วนนะคะ